สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องใบเตยพารวยมีพระสวยๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ ราคาองค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะ ซื้อสององค์ขึ้นไปน้องเตยจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆจ๋า ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ สมเด็จวัดระฆัง สวยๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า หนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะ ซื้อสององค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่งห้าสิบบาทนะ ด้านหลังจะเป็นหลังตันนะคะ สวยๆเลย ถูกใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ บอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะ ถ้าไม่สะดวกบอกหมายเลขหนูแนะนำให้แคปหน้าพระให้หนูดูนะคะ หนูจะได้ส่งรูปให้พี่ถูกเนาะ ต่อไปรายการที่สอง เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมพร้อมใช้งานเลย ซื้อไปฝากพี่ฝากน้องได้นะคะ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ก็ได้นะ ต่อไปรายการที่สาม เหรียญหลวงพ่อหวัน เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังตันนะ สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ พี่ๆจ๋า หนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะ ต่อไปรายการที่สี่ เหรียญหลวงพ่ออี้ เหรียญหลวงพ่ออีเหรอ เหรียญหลวงพ่ออี สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ห้า สมเด็จวัดระฆัง ดูกันชัดๆในคลิปได้เลยนะคะ ส่งรูปไปมันอาจจะไม่ชัดแบบนี้นะ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ ถูกใจโทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะ พี่ๆจ๋า ต่อไปรายการที่หก สมเด็จหลวงพ่อพูน สวยๆเลย ปิดได้เลยนะคะ ซื้อสององค์ขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะ มีแต่แบบโอนนะคะพี่ไม่มีปลายทางนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ด เหรียญหลวงพ่อเทพ สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ถูกใจโทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะคะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะพี่ๆจ๋า ต่อไปรายการที่แปด ปิดตาไม่ทราบที่ บอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ รายการที่แปดนะคะ ปิดตา ต่อไปรายการที่เก้า พระเชียงรุ้ง ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ หนูเขียนไว้ให้ด้านบนนะคะ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทร ต่อไปรายการที่สิบ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ เผื่อสะดุดตาพี่ๆเนาะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด เต่าหลวงปู่หลิว ต่อไปรายการที่สิบสอง พระขุนไกรเนื้อดิน น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่สิบสาม พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ เหรียญหล่อพระพุทธ ต่อไปรายการที่สิบห้า พระยอดธง อะไรเนี่ย พระยอด อ๋อ ขออภัยด้วยนะคะพี่ พระยอดขุนพล หลวงปู่บุญ รายการที่สิบห้านะคะ ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่สิบหก รูปหล่อหลวงพ่อเงิน แต่ละพระมีหลายรูปแบบนะคะ แล้วแต่คนชอบนะ ชอบอันไหนถูกใจอันไหน ทักมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดเป็นพระยอดธง ดูกันชัดๆในคลิปได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปด รูปหล่อหลวงพ่อหอม เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ระฆังหลังค้อน ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะ ซื้อสององค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่งห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อสาย มีแต่แบบโอนนะคะ ไม่มีปลายทางนะ สวยๆเลย ปิดได้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง เหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย เหรียญหลวงพ่อพระครูพิบูลเหรอ เหรียญหลวงพ่อพระครูพิบูล วัดทุ่งโพ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ เหรียญไม่ทราบที่ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า หล่อโบราณหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อคอนเหรอ ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหนูขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ หนูไม่ค่อยทราบพระนะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ หล่อโบราณหลวงพ่อ คอน ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก พระอะไรเนี่ย พระสามลำพูน ปิดได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด เหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด เหรียญหลวงพ่อทองมา เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า หลวงพ่อปานขี่ไก่ ต่อไปรายการที่ สามสิบ พระพุทธรูป ยางอะไร ยาง นั่งสมาธิ รายการที่สามสิบนะคะ พระพุทธรูปยางนั่งสมาธิ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด เนื้อชินหลวงปู่สุข สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสอง สมเด็จหลวงพ่อจันทร์ ราคาหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ซื้อสององค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม เหรียญหลวงพ่อมุง วัด ปราสาท ยอดอะไรปราสาท ปราสาทยอง ยง ปราสาทยง สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ อันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้า จอบหลวงพ่อเงิน เป็นจอบเล็กนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหก พระหน้าปกเนื้อชิน ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด สมเด็จไม่ทราบที่ พี่ๆดูเอากันนะ ถูกใจโทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะพี่ๆจ๋า ต่อไปรายการที่สามสิบแปด ตะกรุดไม่ทราบที่ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า อันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบ เหรียญหลวงพ่อจร วัดดอนรวบ จังหวัดชุมพร สวยๆเลยนะคะ มียันข้างหลัง สองห้าสามเจ็ด มีแค่สี่สิบรายการนะคะ ราคาองค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะ ซื้อสององค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่งห้าสิบบาทนะ มีแต่แบบโอนนะคะพี่ไม่มีปลายทางนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ผิดพลาดประการใดหนูขออภัยด้วยนะคะ เจอกัน อี พี หน้านะ สวัสดีค่ะ